สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง OM Channel กันนะคะ วันนี้เราก็จะมา unbox แกะกล่อง มือถือของยี่ห้อเซี่ยวมี่เป็นรุ่น Redmi Note เก้า เอส นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ที่สั่งมาเป็นรุ่นสีขาว ขาวมุกนะคะ มันจะมี แรมอยู่ที่หกกิก แล้วก็รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะคะ อันนี้ ทีนี้เรามา unbox แกะกล่องดูข้างในนะคะว่า รุ่นมันเป็นยังไง อันนี้ก็อาจจะแกะซองพลาสติกแล้วนะคะ เนื่องจากเราไปซื้อที่ร้านมานะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ นี่นะคะ มันก็จะเป็นกล่อง ซึ่ง ข้างในก็ เป็นตัว แกะซิมนะคะอันนี้ แล้วก็มีคู่มือมาให้ แล้วก็ซองหนังนะคะ ซองหนังยางเป็นซองยางนะคะ นี่มีมาให้ส่วนตัวเครื่อง อันนี้มันแกะออกมาแล้ว มันก็เลยไม่มีตัวรุ่นออกมาให้นะคะ เพราะเมื่อกี้เราไปแกะที่ร้านกันแล้วนี่จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ก็สวยใช้ได้อยู่ มันก็จะออกเป็นมุกนะคะ มีที่สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของ Redmi เก้า เอส นะคะ มันจะเป็นกล้องมีกล้องสี่ตัวอยู่นะคะ ก็จะเป็นกล้อง เอ ไอ ความละเอียดอยู่ที่กล้องหลังก็ สี่สิบแปด เอ็ม บี นะคะ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก เอ็ม บี นะคะ หน้าจอก็ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะคะ แบตเตอรี่ถือว่าแบตอึดใช้ได้นะคะ อยู่ที่ ห้าพันยี่สิบ แอมป์ บวกกับรุ่นนี้ ได้ชาร์จเร็วมันด้วยนะคะ ที่ชาร์จก็จะเป็น Type C นะคะชาร์จเร็วได้ สิบแปด วัตต์นะคะ ถือว่าคุณภาพก็ โอเคนะคะ กับราคา ราคามันก็ณขณะนี้ก็ ลดราคาลงเหลืออยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็สามารถหาซื้อตามช็อปอะไรได้นะคะ ถือว่าคุณสมบัติใช้ได้ความละเอียดก็ ใช้ได้คุ้มค่ากับราคานะคะ จากที่ได้ทดสอบมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ทีนี้นอกจากตัวกล้องแล้วเรามาดูนะคะว่าจะมีหูฟังมาไหม อ๋อ อันนี้หูฟังไม่มีนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น มีสายชาร์จเร็ว นะคะ นี่ก็จะได้ตัวอะแดปเตอร์มานะคะ กับสายชาร์จ ก็ดีว่าเป็นสายชาร์จเร็วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ได้มาของ รุ่น Redmi เก้า เอส นะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวที่มีมานะคะ นี่สำหรับวันนี้ unbox แกะกล่อง รุ่น Redmi เก้า เอส ก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ได้มาในกล่องนะคะสำหรับวันนี้ช่อง OM Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับ ช่อง OM Channel เกี่ยวกับการ unbox แกะกล่องในสินค้าต่อๆไปได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ